โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการชาร์จรถ วี ทู แอล กัน Vehicle to Load แต่ Vehicle to Load ก็คือการจ่ายค่าไฟเข้าบ้านเนาะเขาเรียก วี ทู แอล เราจะทำการชาร์จ วี ทู วี กันครับ Vehicle to Vehicle นะครับ รุ่นนี้น่าจะเป็นรุ่นที่มีการปล่อยไฟออกมาจากรถได้คันแรกของ Tesla ด้วย Model X S Model สาม Model Y ไม่เคยทำได้ Cybertruck จะเป็นคันแรกที่ทำได้นะครับ ในตระกูลของ Tesla ทั้งหมดนะครับ หลักการง่ายๆ หัวชาร์จ แล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าที่เราต้องการชาร์จครับ คันนี้ก็คือ Volkswagen ไอ ดี สี่ All Wheel Drive Pro นะครับผม คันนี้มีแบตทั้งหมด แปดสิบสอง กิโลวัตต์อาวรับ Charging Speed ได้ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองกันว่าชาร์จแล้วมันจะได้ไฟกี่กิโลวัตต์กัน ตัวนี้ปล่อยไฟได้ทั้งหมด เก้าจุดหก กิโลวัตต์นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ หัวชาร์จของเราจะเป็นหัวชาร์จ NEMA นะครับ สิบสี่ขีดห้าสิบ NEMA สิบสี่ขีดห้าสิบ เป็นหัวชาร์จเมกาปลั๊กเมกาก็จะหน้าตาแปลกๆอย่างเงี้ยครับ พวกปลั๊ก สองร้อยสี่สิบ โวลต์ขึ้นไป หน้าตาแต่ละปลั๊กแอมไม่เท่ากันด้วยนะครับ อันนี้ก็ สิบสี่ขีดห้าสิบ เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับ เสียบไปปุ๊บก็ยังไม่ขึ้นอะไร ก็ทำการลากสายมา อันนี้ผมสาธิตให้ดูสำหรับคนที่วางแผนที่จะซื้อรถ Cybertruck ในอเมริกา หรือว่าอนาคตมันไปขายที่ไทยก็ทำ วี ทู วี กันได้นะครับ เสียบตรงนี้ โอเค ไฟยังไม่เข้าครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ยังไม่ได้กดส่งไฟจากภายในรถออกมานอกรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในรถ Cybertruck กันเพื่อส่งไฟครับ เรามาถึงที่ภายในรถแล้วก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ Outlet and Mod นะครับ แล้วก็เราจะเปิดตัว Outlet เริ่มแล้วนะ เรากดเปิดตรงนี้ โอ้โห ไฟขึ้นไม่หยุดเลย โห ไฟขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ ดูดิฮะ ไฟขึ้นไปถึง เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์เลย รถกระบะไฟฟ้าคันนี้สามารถปล่อยไฟออกมาได้ วี ทู วี นะครับ ตอนนี้เราทำ วี ทู วี อยู่กับ Volkswagen ไอ ดี สี่ นะครับ ที่ความแรง เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฝั่ง ไอ ดี สี่ รับกี่กิโลวัตต์นะครับ โอเคครับ เราจะเห็นได้ว่าตัวที่ชาร์จพอร์ตของ Volkswagen ไอ ดี สี่ เป็นสีเขียวแล้วนะ แล้วก็สายเนี่ยเราต่อตรงจากรถนะครับ ไม่ได้ต่อจากบ้านนะดูดีๆนะครับ ต่อจากรถ อ่ะเรามาดูกันดีกว่าภายในรถหน้าปัดขึ้นเท่าไหร่ครับ ตอนนี้คือแบตเขาเต็มเต็มจะเต็มแล้วนะฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราดูได้ ไฟเข้าที่ เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าอีก หก นาทีเต็มนะครับ อันนี้เราทดสอบกันเฉยๆ เพราะว่ารถคันนี้แบตจะเต็มอยู่แล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จได้นะ แล้วก็ช่วยเหลือ Emergency ฉุกเฉินได้ ก็ถือว่าชาร์จได้ แล้วก็ Emergency ฉุกเฉินได้ ในกรณีอนาคตถ้าเกิดรถเพื่อนหรือว่ารถใครดับกลางทาง แล้วก็ต้องการให้มีคนช่วยเติมไฟให้ ก็ไม่ต้องลากครับ ก็ให้เอา Cybertruck ไป ถ้าในอนาคต Cybertruck ขายที่ไทยเนาะ ก็อาจจะมี วี ทู วี อย่างนี้จริงๆ หลายค่ายในไทยก็สามารถทำ วี ทู วี ได้ละ แต่ตัวนี้นี่ วี ทู วี โหดมาก วี ทู วี ระดับ เก้าจุดหก กิโลวัตต์ครับ ในท้องตลาดนี้ก็ยังยังไม่มี ด้วยความที่แบตมันใกล้เต็มอะครับ มันมันเลยลดกำลังไฟเหลือ เจ็ด กิโลวัตต์ charger ก็เข้าแบบอย่างที่เห็นเลยนะฮะ เห็นเลย เขียวๆอย่างนี้เลย ไฟก็เข้าแบบรัวๆแรงๆเลย